ครับ เรามาต่อกันกับเกม Bangkok Story and Story Dog กันนะผม อ่ะ ใส่รองเท้าดีกว่า คุณหยิบรองเท้ามาขึ้นมาใส่ แม่บอกว่าให้ใจดีกับพวกเขานะ โอเค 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 ใจเย็นนะ นายทำได้บุญนายอุตส่าห์ได้ไปซื้อข้าวตังมาเพื่อการนี้เลยนะ ใช่แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหมนะ เอ๊ะ ให้ข้าวตังนะ แกล้งเนาะ เออ คือ เราซื้อข้าวตังมาฝากน่ะ มีใครอยากกินไหม คุณให้ข้าวตังกับพจน์ ฮะ โอ้ อะไรกันเนี่ย เออ คือ เราเราขอโทษนะ เรื่องวันนั้นน่ะ ที่เราพยายามจะต่อยนายอ่ะ พาเป็นพูดดีนะ ช่างแม่งเหอะ แปลว่านายไม่โกรธแล้วใช่ไหม อย่างนี้เราก็เล่นกับนายได้แล้วใช่ไหมหรือเปล่า แล้วเข้ากลุ่มด้วยสิ อย่าเข้าใจผิดไป ยังเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ดีนะ ไม่มีใครอยากที่เล่นกับไอ้คนขี้แพ้อย่างมึงหรอก วันนี้กูไม่ลงอะไรกับมึงนะไม่เกินนี้เนี่ยแย่มากๆเลย ทดเริ่มแบบ ดีกับคุณแล้วนะครับ อืม มาคิดดูอีกทีนะ กูขอสนุกหน่อยดีกว่าว่ะ เฮ้ย ไอ้ขี้แพ้ แต่ถ้าแต่ถ้ากลุ่มกูใช่ไหมอ่ะ แต่ว่ากูมีข้อเสนอนะ อยู่กลุ่มกูได้ แต่ว่ามึงต้องพิสูจน์ให้กูเห็นก่อนว่ามึงไม่ขี้แพ้ ขโมยหนังยางจากพวกผู้หญิงมา เอามาให้กูซะ ฮะ มึงจะฮะอะไร แต่ว่า เห็นไหม ที่ขาดก็ขาดจากมันค่ำหน่อยนะ ไป กูอยากเห็นหน้ามึงหรอกนะ ไป โอเค เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวทำ โอ้โห คนที่แพ้อยากโชว์อ่ะ เรา เราต้องไปขโมยหนังยางน่ะ เราขอโทษนะ ไม่รับหนังยางกระโดดเชือก นี่เธอ คุณให้หนังยางกระโดดเชือกกับเธอ นี่เอาคืนมานะ โอ้ ไม่ไม่อย่าดีกว่านะสาวน้อย นั่นของฉันนะ มึงเข้ามาดิ กูกระทืบมึงให้เละเลย ครูคะ อี พวกเธอมานิสัยแย่จริงนิสัยไม่ดี พี่ อ่ะโอ้รู้สึกผิดจังเลยว่ะ โอเค กูใช้มันเข้ากลุ่มก็ได้นะ ในฐานะคนรับใช้อ่ะนะ What the fuck มึงก็ต้องทำตามกูทุกอย่างที่กูสั่งอ่ะ เข้าใจไหมฮะ ไอ้ทศ โอ้ยเชี่ยแล้ว กูบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ามึงกลับบ้านเร็วๆวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องไปก่อนนะ ที่มันมานะครับ นี่เรามีเพื่อนแล้วจริงเหรอเนี่ยวันเนี้ย ตอนนี้บุญกลับบ้านมาแล้วครับ ของแท้เลยนะครับ เอ้า ลูกทำไมตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่เข้าบ้าน มันยากนะการทำความดีน่ะ บางครั้ง เราก็อยากทำให้เขาทำดีกับเรานะ แล้วที่เราทำกับเขาน่ะ ก็คือทำดีกับม้าแหละ ว่า มันไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไปนะ วันนั้นลุงก็บอกแม่ว่าที่โรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ลุงบอกแม่แล้วแม่ก็บอกให้ลุงไปทำสิ่งบางอย่างในวันถัดไปนะ ซึ่งเรื่องนี้ลุงไม่มีทางลืมเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย อย่างนั้นเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำพวกนี้ดูนะครับ อืม ได้จ้ะ อี มาเร็ว เข้าบ้านกัน ลูกคงไม่อยากให้ยุงดูดเลือดลูกจนหมดตัวหรอกใช่ไหมล่ะ ได้ค่ะแม่ ถึงเราจะบอกว่า เราทำวันนี้ก็เถอะนะ แต่ทำไมรู้สึกกังวล ไม่ ยังไงเราก็ต้องทำนะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น ใช่แล้ว เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ว่าแต่หนังยางพึ่งเขาอยู่ที่ไหนกันนะ ยาง ลองไปหาใต้โต๊ะโต๊ะดีไหม ใต้โต๊ะ น้ำ เด็ก เด็กเอ่อหลังห้อง นิสัยโคตรเร็วนะครับ โต๊ะของ ห้องเรียน เราควรจะเอา เราควรถอดรองเท้าก่อนนะ โอ้เออนะผมถอดรองเท้าก่อน แล้วศพนั่งโต๊ะไหนวะเนี่ย โต๊ะ นั่งโต๊ะไหน <laughs> รู้ไหมอ่ะ เด็กหลังห้อง ว่านะทดนั่งตรงนี้ไหม แอบทด ก็ตั้งข้างหน้าเหรออุ้ย จริงดิ อ้าว ก็ผมจะ ผมมั่วนะผม ใช่แกไม่มีหนังสือเลยเหรอเพื่อเขาไม่มีตั้งใจเลี้ยงหนังสือเลยใช่ไหมเนี่ย เวลาหนังยางกระโดดเชือกนะครับ ไงต่อ เราต้องเอาหนังยางกระโดดเชือกไปคืนผึ้งเขาก่อนนะ แล้วผึ้งอยู่ไหนอ่ะ คุณใส่รองเท้านะครับ นี่ไงรังผึ้ง เออผึ้ง ฮะ ที่เธอต้องการอะไรอีกน่ะ ที่เธอทำ เมื่อวานน่ะมันยังไม่พออีกเหรอ ไม่ไม่เรามาดีนะ เราแค่เราแค่อยากจะขอโทษน่ะเมื่อวานเราไม่เราไม่ตั้งใจน่ะ ไม่ฉันไม่เชื่อโกหก แต่แต่เราพูดความจริงนะ นี่นี่ดูสิ เอาหนังยางมาคืนนะ คุณคืนหนังยางกับผึ้งนะครับ เราขอโทษนะต่อนี้ไปเราจะเป็นคนดีแล้ว ช่วยยกโทษให้เราหน่อย ได้ไหม แล้วเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมอ่ะ ฮะ เราเป็นคนดีแล้ว เป็นคนดีแล้วแล้วงั้นเหรอ ใช่ใช่เราเป็นคนดีแล้ว ไม่ได้ไม่ดีแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ เราไม่เป็นแล้วเราเป็นดีแล้วทำไมตอนแรกถึงไม่ดีล่ะ เรา เราอยากมีเพื่อนอ่ะเราเลย อ่าฉันให้ให้อภัยเธอนะ เหรอ ใช่ แต่ต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอะไรที่ไม่ดีอย่างนั้นอีกนะ อ่า แน่นอนเราสัญญานะเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกนะ ไอ้ข้าจะเป็นตัวเอกของเรานะ และ เย็นวันนั้น เอะ เราอยากกลับบ้านไปบอกแม่จังเลยว่า เราได้เพื่อนใหม่แล้วนะ ต้องเป็นคนดีกันไปนะครับ คนเรามันต้องแบบดีครึ่งเลวครึ่งนะ จะดีนะผม ถ้าเป็นคนดีแบบดีแบบใสๆไปเลยเราจะอยู่ยากนะครับเราจะ หลอก เราถูกคนไม่ดีหลอกใช้นะผม หลอกใช้ในความใจดีของเรานะครับเราสมมติว่าเราแบบ งานที่ที่หนึ่งนะผมถ้าเรา ยอมเขาทุกอย่างนะครับเราก็จะโดนเขาหลอกใช้นะผม ซึ่งมันไม่ดีเลยนะ คือถึงเราจะดีกับเขาไปนะผม แต่ว่า เขาก็ไม่ดีกลับกับเรานะ อาจจะแบบคิดว่าเราโง่ด้วยก็ได้นะ โอเคโอ้ยนี่นายคนดี ขอบคุณอีกครั้งนึงหนังยางนะ เราก็อยากขอบคุณเหมือนกัน เธอไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเลยนะ คุณ เกินแก้มแดงอ่าไม่อะไรกันนะ คือเรา เราคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ควรทำน่ะ อืมยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> เออนี่ก็อยากจะมาเล่นกับพวกเราไหมล่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่ว่า ตอนนี้ต้องต้องกลับบ้านแล้วล่ะมันเย็นแล้วล่ะ อ่าเราไม่กล้าเลยกลับบ้านขึ้นเขาตอนค่ำๆน่ะ งั้นเหรอแย่จังเลย อ่างั้นเราเล่นกันวันหลังนะวันนี้เป็นไงตอนเที่ยงนะ โอเค ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหนล่ะเพื่อน ก่อนกลับน่ะไอ้ขี้แพ้ ช่วยบอกกูอะไรบางอย่างหน่อยสิ กูอยากรู้ว่า ไอ้พวกผู้หญิงเอาหนังยางมาจากไหน กูถามมึงนะเว้ย เออเออ อันนี้กูคิดเอาไว้เลยไอ้ขี้แพ้น่ะก็เป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ประจำค่ำนะ กูเห็นคนแบบมึงแล้วกูอยากจะทำอย่างนี้ว่ะ เฮ้ย ไม่ควรจะยืนประดับเดียวกับกูนะ เฮ้ยมึงสองคนน่ะอัดมันดิ อัดแม่งจนมันจะยืนไม่ได้เลย งั้นก็เปิดก่อน ถึงตรงนี้อาจจะงงนะว่าทำไมอันธพาลเขาถึงสู้กันเองใช่ไหมล่ะ เพราะว่าลุงน่ะ พูดถึงแต่มุมมองที่ลุง เจอมาไง งั้นเรามาเล่นถึงมุมมองของเด็กผู้ชายคนนี้ดูบ้างไหมเด็กคนที่ช่วยลุงวันนั้นน่ะ เด็กชายคนนี้ เขาจักกับเด็กผู้หญิงที่อยู่โต๊ะข้างๆเขาน่ะ เด็กชายคนนั้นน่ะเล่นเป่ากบชนะเขาก็ได้หนังยางจากการชนะมาหมดเลย อ้อ หนังยางนะผม เด็กชายคนนั้นน่ะ ต่อหนังยางที่เขาได้จากการชนะให้เป็น โซ่กระโดดเชือกนะ อืม เด็กคนนั้นน่ะเอาหนังยางโดดเชือกน่ะที่เขาต่อน่ะมาให้กับเด็กผู้หญิงที่เขาทำความรู้จักตอนนั้นนะ <laughs> เด็กผู้หญิงนั่นคือผึ้งนั่นเอง อย่างแมนนะผม แต่รองเท้าคืนใช่ไหม ไปคาบมา ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคแล้วเราก็เดินผ่านมาพอดีนะผม ตอนฉากที่แล้วนะตอน อี พี ที่สองนะ อยู่กลุ่มกูได้นะแต่ว่ามึงต้องสวดให้กูเห็นก่อนนะว่ามึงไม่ได้เป็นขี้แพ้น่ะ ไปขโมยหนังยางจากผู้หญิงมาให้กูนะ ได้เหอะ ฉันให้อภัยเธอนะ จ๋า ใช่ ต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกนะ โอเคเราสัญญานะ แล้วเพื่อนก็แอบมอง happy ending นะครับ อากากู มึงตอบโต้ดิว่าขี้แพ้ อยากจะเอาตัวรอดใช่ไหมล่ะมึงต้องสู้กับกูนะ มึง หมายความว่าไงเนี่ย เฮ้ยฟังกูนะ กูอ่ะโดนกระทืบจนดิบแน่ถ้ากูลุยเดี่ยวกับมัน ตอนนี้อ่ะต้องลองสองสองนะเรามีโอกาสอยู่นะเพื่อน ไม่อยากเป็นไอ้ขี้แพ้ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันดูว่ามึงไอ้ขี้แพ้น่ะ ไอ้ควายเอ้ย มึงคิดว่าเอาไอ้ขี้แพ้มานี่แล้วมันช่วยได้ได้ใช่ไหม อ่ะเข้ามาเลย เฮ้ย นะ กล้าไปทำอะไรกับเพื่อนของเธอน่ะ ใช่แล้ว ชื่อของเด็กชายคนนั้นน่ะว่า ก้า เอ้า ไอ้ก้าก็เป็น ก้า จมหัวจมท้ายไว้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนดิวะใจเย็นดิพูดจาไม่เรื่องแล้วมึงอ่ะ ใจเย็นก่อนโอเคไหมอยู่นี่เราอยู่นี่นะ นายอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเขาคนเขาคนเดียวกับที่เจอวันนี้ยังไงล่ะ เขาช่วยลุงวันนั้นน่ะจนถึงวันนี้เลย อู้ โอ้ สองห้าหนึ่งหกนะผมเราข้ามปีมานะครับ เป็นก้าโอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อน เรารู้สึกดีขึ้นมากเลยแฮะ พอเล่าเรื่องแบบนี้น่ะ ทำไมกันนะ แต่ก็ขอบคุณนะที่ฟังน่ะ <laughs> หนูเป็นเหมือนยาตัวน้อยๆให้ลุงเลยนะ โอ้ลืมไปเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เราเลยนี่ งั้นเอาเป็น ยาเลยไหมลูกยาน่ะเอาไหมลูก งั้น ก็ชื่อนี้เนอะ อืม คนเริ่มน้อยลงแล้วใช่ไหมอ่ะ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไหม โอเคงั้นมาเลยตามลงมานะ เออ เออเธอคือ ไม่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  เฮ้ย เขาเป็นอะไรอะเขาเป็นพวกอะไรหรือเปล่า